วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูเอาผาดกันนะครับ Toyota Alphard รถเดิมๆมานะครับ ก็จะมีวิทยุเครื่องเสียงติดมาให้แล้วสำหรับใครซื้อ Grey Market หรือไม่ก็ซื้อทาง Toyota นะครับ ก็จะมีของแถมเป็นวิทยุ ติดรถมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Kenwood Alpine หรือไม่ก็ ยี่ห้อต่างๆนะครับ แล้วก็จะมี จอเพดานหลังมาให้ จอเพดานหลังนั้นที่แถมมาให้ก็จะเป็นตัวที่รับสัญญาณอย่างเดียว มันก็จะลำบากเรานิดนึงนะ แต่วันนี้ผมมีนวัตกรรมใหม่นะครับผม ติดรถ อาจจะไม่ใหม่สำหรับ หลายท่าน แต่ บางท่านที่ไม่มีก็ เป็นสินค้าตัวใหม่ก็คือ Google Android นะครับ ที่เป็น ตัวติดเขาเรียกอะไรนะ Google Chromecast นะครับผม Google Chromecast ก็จะเป็นตัว ที่เป็นรีโมทอย่างนี้ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น Apple TV นะครับ ก็คือใช้คล้ายๆกัน เราสามารถกดสั่งงานโดยผ่านรีโมทตัวนี้เป็น บลูทูธ นะ สามารถเปิดเสียงได้
แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมที่จะพบเธอ
ปกติไม่ได้นะครับ ปกติ เครื่องเล่นนี้ จะเข้าวิทยุเนี่ยก็ลำบากนิดนึง แต่ตัวนี้ก็จัดการให้หมดเรียบร้อยนะฮะ เป็นบลูทูธยิงเข้าวิทยุข้างหน้าเลย วิทยุก็ จะให้ตัวนั้นเล่นก็ได้นะครับ แล้วแต่จริงๆแล้วคันนี้เขา request มาเป็นจอหลังจอเดียวนะที่ให้เล่น เราสามารถทำให้ออก2จอได้เหมือนกันนะครับ ก็มีชุดเซตเหมือนกันนะฮะ ดูได้2จอควบคุมจากด้านหลัง นะ นี่ตัวนี้นะฮะ เป็น Chromecast ก็จะเป็น ลูกเล่น Android เลย เราสามารถเล่นได้เปลี่ยนเพดานเดิมนะครับ ให้เป็น Android ได้ ก็ใช้อินเทอร์เน็ต ของเราเองนะฮะ แชร์จากมือถือเราเข้า Chromecast นะ เราก็เลือกได้เลย มี YouTube แล้วก็อะไรนะ Netflix มีให้เลือกทั้ง Prime ก็มีทั้งหมดอะฮะ สามารถโหลดเพิ่มได้มันเป็น Android นะ นี่ มีให้ดูหลายเลือก นี่สามารถเพิ่มแอป iQIYI ก็มีนะครับ ใคร ดูหนังจีนก็สามารถติดตั้งได้นะ Chromecast นะครับ ก็เป็นรีโมทตัวนี้ แล้วก็เนี่ย Google Chromecast หรือไม่ใครชอบ Apple ก็ Apple TV ก็ได้ ก็จะเล่นง่ายกว่านี้ ขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าเป็น Apple TV อันนี้ถ้าใครมี โทรศัพท์ Android ก็ใช้ตัวนี้ก็จะซิงก์กัน ได้ดีนะครับ ถ้าเป็น Apple ก็ถ้าใช้ iPhone ก็ซิงก์กับตัวนี้ ตัวไอก็ซิงก์กับ Apple TV จะดีกว่านะครับ คันนี้ก็เป็น เอาผ่าน แบบปกติเนาะ ปกติยังไงก็เป็น 2 แถว 2 และ 3 นะครับสำหรับใช้ในครอบครัว ก็มีซันรูฟมาปกติ sunroof moonroof นะครับมี 2 ตัว แล้วก็ สิ่งที่แถมมาก็จะเป็นทีวีตัวนี้ เราก็แค่เพิ่มอุปกรณ์ Chromecast นี่เข้าไปนะครับใครอยากจะให้ติดตั้งให้ ก็สามารถโทรสอบถามกันได้หรือไม่ก็ inbox เข้ามา เปลี่ยนจากทีวีธรรมดาเป็น Android นะครับก็ทำให้การเดินทางสะดวก แล้วก็น่าเดินทางมากยิ่งขึ้นนะครับ มีลูกมีหลานก็ดูในนี้เลยจบนะควบคุมจากข้างหลังไม่ต้องควบคุมจากข้างหน้านะครับสามารถ เล่นได้ทุกแอปที่มี แจ่มด้วยแล้วก็ใช้วิทยุเดิมที่เขาแถมมาให้นะครับ วิทยุเดิมอาจจะเป็น ตัวธรรมดานะไม่ใช่ Android ก็สามารถใช้ได้หรือไม่ใครติด Android แต่มันก็ยังใช้ยากอยู่ดีนะครับ เป็น Chromecast จะใช้ง่ายกว่านะครับเพราะมันเป็นแอปสำหรับดูหนัง โดยตรงเลย นะจะง่ายกว่าแล้วก็เป็น 4K ด้วย นะเป็น HD 4K ชัดแจ๋วเลยเห็นไหม มันขึ้นอยู่กับทีวีด้วยนะ ตัวทีวีต้องรองรับ HDMI ด้วยนะครับ ก็แจ๋วเลยไม่ต้องใช้ทีวีบ้านที่อันนั้นเราก็ดูได้ เดินทางไม่เบื่อครับมี Chromecast ไม่ว่าเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่สามารถใส่ได้เหมือนกันหมดนะไม่ว่าจะเป็นทีวีหลังอย่างนี้นะครับจอ Android ข้างหน้าก็สามารถใส่เป็น Chromecast ได้ Chromecast จะลื่นๆกว่านะครับเพราะมันไม่ใช่ โทรศัพท์ Android นะที่จะต้องเอา CPU ไป รันระบบปฏิบัติการของโทรศัพท์ เรามาใช้กับทีวีอย่างเดียว นะก็เหมือนใครมี Apple TV ที่บ้านนะครับมันก็รวดเร็วอย่างนั้นเลยความชัดก็เป๊ะ นะ เพราะมันไม่ได้เอา CPU ไปใช้อย่างอื่นใช้กับ แอปหนังอย่างเดียว ก็ง่ายนะครับไม่ต้องไป generate อะไรอย่างอื่นนะครับดูอย่างนี้ โอเคเล่นง่าย มีทุกแอปแต่ว่าก็ คอยอัปเดตมันนิดนึงนะฮะ ถ้าไม่อัปเดตมัน เวลาเดินทางต้องอัปเดตไปเนี่ยมันนาน นะ ก็จะมีพวกอัปเดตเราก็อัปเดตให้เขานิดนึงนะนี่ใส่อีเมลเข้าไปนะฮะ ต้องเป็นอีเมลแล้วนะ อีเมลอะไรอย่างเงี้ยครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ง่ายๆนะครับ เราจะเอาเสียงออกจาก ตรงนี้ไปบลูทูธตรงนู้นก็ได้หรือว่าจะเอาใส่หูฟังก็ได้แล้วแต่เราเลือกเลย นะ Wi-Fi เข้า Wi-Fi ที่โทรศัพท์เราแชร์ออกไปนะครับ พอตั้งค่าเสร็จแล้วนะ อันนี้ต้องเป็น คนใช้นั้นถึงจะใส่ Apple ใส่ ID ทิ้งไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวลืมเล่นกันไม่ได้นะครับ เล่นกันไม่ได้หมายถึงว่าเวลาจะอัปเดตเนี่ยมันต้องมีขอรหัสผ่านอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะ คนที่ใช้เป็นต้องมาใส่รหัสไว้ ใส่ password ไว้นะครับ มีทุกอันครับ Monomax Prime YouTube Disney Hotstar ครับ True ID นี่คือเจ๋งสุดแล้ว มีการ์ตูนตั้งแต่ตอน1ยันตอนสุดท้ายตอนล่าสุดนะฮะ ของไม่ว่าจะเป็น One Piece Naruto True ID เก็บไว้หมดนะฮะ แอปอื่นไม่มีนะ มีเข้ามีออกแต่ True นี่เก็บหมดนะครับ Monomax ก็หนังไทยนะฮะ Monomax หนังไทยครับ VTV ก็มีนะฮะ แล้วแต่หนังจีนนะฮะ หนังต่างๆก็มีเข้ามานะครับ ไอชิงยี่นี่หนังจีนหนังฝั่งจีนก็ดีพากย์ไทยด้วยการ์ตูนใหม่ไอชิงยี่กับ Netflix จะเข้า เหมือนกันแต่ว่าไอชิงยี่จะเข้าไวกว่านะครับ Netflix จะเข้าช้ากว่านะ Netflix ไม่ค่อยมีภาษาไทยแล้วเดี๋ยวนี้เป็นส่วนมากจะเป็นซับ ไอชิงยี่เนี่ยพอเข้ามาสักพักหนึ่งก็จะเป็นพากย์ไทยหรือไม่ก็พากย์ไทยมาเลยในบางเรื่องนะฮะ ก็เลือกได้นะครับ เยอะแยะแอปเราสามารถโหลดเพิ่มได้นะครับ นี่ วีตู้ก็มีนี่โหลดเพิ่มได้นะครับ Line TV เราสามารถเล่น TikTok ในนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า TikTok จะเล่นในนี้มันก็ ดูอะไรอ่ะใช่ไหม ช่อง 3 ดูทีวีได้เลยนะครับ 3 HD คุ้มครับเห็นไหม เลื่อนอย่างไว โอเค แอปบันเทิงต่างๆนะ Spotify ฟังเพลงนี่ใครสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้ สามารถติดตั้งได้โดย ช่างแบงค์ของเรานะฮะ นี่ครับว่าติดที่นี่เนี่ยสะดวกสบายครับ อย่าไปติดข้างนอกครับ ไม่ดีฮะ เปลี่ยนทีวี เดิมๆของคุณให้เป็น Android ในงบ ไม่กี่พันเท่านั้นนะฮะ หลักพัน สามารถเปลี่ยนทีวีเป็น Android ให้ลูกคุณดูหนังได้นะสำหรับ ไม่ว่าจะเป็น Alphard commuter อะไรอะ Zeekr ได้หมดนะครับแต่ Zeekr สงสัยน่าจะมีมาแล้วนะ ใครสนใจสอบถามเข้ามาได้ inbox นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับ Alphard จอ Android หลัง นะ เครื่องเสียงเต็มระบบ ก็ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้ะ